ครับวันนี้นะครับเรามาเรื่องของหลักการนะครับหลักการของการซ่อมถนนนะครับ ในเรื่องการบำรุงรักษานะครับในเรื่องของผิวทางลาดยางครับผิวทางคอนกรีต ในหนังสือเล่มนี้นะครับวันนี้นะครับผมได้สรุปหนังสือเล่มนี้ก็คือวิธีการซ่อมนะครับถนนแอสฟัลต์นะครับแอสฟัลต์ มีด้วยกัน7วิธีนะครับแล้วก็ถนนคอนกรีตนะครับมีด้วยกัน7วิธีเหมือนกัน วิธีที่1นะครับนะก็คือการ อุดรอยแตกนะครับหรือเราเรียกว่า crack filling นะครับ crack filling crack filling ก็คือการซ่อมถนนที่เกิดความเสียหายในลักษณะเป็นรอยแตกนะครับก็คืออาจจะเสียหายไม่มากนะครับเป็นรอยแยกอะไรแบบนี้นะครับเพื่อป้องกันนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำซึมไปในรอยแตกนะครับ ถ้าเกิดว่าถนนนะครับ น้ำสามารถซึมไปได้นะครับอย่าลืมนะครับว่าข้างล่างเนี่ย จะมีพวกหินคลุกนะครับลูกรังอะไรอยู่นะครับแล้วในเรื่องของตัวน้ำดินเองนะครับดินเองก็จะมีในเรื่องของเม็ดดิน นะครับเม็ดดิน แล้วก็ ช่องว่าง นะครับช่องว่างแล้วก็อากาศ นะครับถ้าเกิดว่าน้ำมันเข้าไปได้นะครับหมายความว่า เวลาน้ำมันเข้าไปได้เนี่ยครับความชื้นมันก็จะเกินนะครับ เพราะว่าดินนะครับที่บดอัดมากที่สุดนี่คืออยู่ที่ OMC Optimum Moisture ใช่ไหมครับพอความชื้นเนี่ยมันเข้าไปเนี่ยมันก็จะมากกว่า OMC Optimum Moisture มันก็ทำให้ ดินของเราเนี่ยเขาเรียกว่าไม่แข็งแรงนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการซ่อมชั่วคราวนะครับ ของถนนที่น้ำซึมผ่าน ลงไป นี่นะครับทีนี้ในการซ่อมเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ วัสดุนะครับ ก็คือมี2ประเภทด้วยกันนะครับก็คือพวก cat bag นะครับพวกแอสฟัลติกประเภทระเหยเร็วนะครับอย่างเช่นยาง RCMC หรือยาง CCSS นะครับ โดยวิธีการยาแบบนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่า3มิลลิเมตรนะครับน้อยกว่า3มิลลิเมตรก็ใช้วิธีการหยอดลงไปถ้ามันมากกว่า3นะครับมากกว่า3เนี่ย ก็ต้องมีการผสมทรายนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ ประเภทที่2นะครับเราเรียกว่า fog seal นะ fog seal หมายถึงนะครับ เป็นการฉาบนะครับฉาบผิวทางนะครับก็คือการซ่อมถนนที่เกิดความเสียหายเฉพาะผิวหน้าของผิวทางในลักษณะที่เป็นรอยร้าวเล็กๆนะครับ แล้วก็ไม่มีความกว้างมากนะครับโดยการพ่น แอดฟันชนิดเหลวนะครับ ปิดรอยทับรอยร้าวนั้น ก็เหมือนกันนะครับ จุดประสงค์ก็จะคล้ายๆข้อ 1 ก็คือป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยซึมลงไป แล้วก็แอดฟันใหม่นะครับ ไปทดแทนแอดฟันเดิมที่หมดสภาพนะครับ แล้วก็เพื่อเสริมการยึดเกาะ เม็ดวัสดุเข้าด้วยกันนะครับ ช่วยป้องกันการหลุดร่อน บนผิวทางที่อาจจะเกิดขึ้นในภายหลัง แล้วก็เพิ่มอายุการใช้งาน ก็วัสดุนะครับ เราก็ใช้ตัว emulsion นะครับ เซตตัวช้านะครับ CSS นะครับ บวกน้ำ แล้วก็จะมีเครื่องพ่น แอดฟันนะครับ แล้วก็เตาต้มยาง ก็ในการดำเนินการนะครับ เราก็จะกำหนด พื้นที่ที่จะทำการฉาบนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้แอดฟันนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับทำการ ทาผิวหน้านะครับ ทาผิวหน้า แบบนี้นะฮะ ก็คือปิดทับพวกรอยร้าวอะไรเล็กๆน้อยๆต่อไปนะครับ วิธีการฉาบผิวนะแบบ chip seal นะครับแบบ chip seal แบบ chip seal นะครับ ก็คือเป็นการ ซ่อม ความเสียหายผิวทางนะครับ โดยการฉาบ ผิวบนหน้าเดิมนะครับ โดยการพ่นแอดฟัลต์ลงผิวทางก่อน และโรย เกลี่ยวัสดุหินย่อยนะครับตัวนี้จะมีหินย่อยเข้ามานะครับ หินย่อยปิดทับ หลังจากปิดทับให้เรียบนะ เป็นการซ่อมเพื่อความเสียหายของผิวทางแอดฟัลต์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ผิวทางมีรอยแตกที่เป็นแบบต่อเนื่องกันนะครับ ผิวลื่น ผิวหลุดลื่นนะครับ เสื่อมสภาพ เหมือนกันนะครับ วัตถุประสงค์เนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ เราป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยลงไปข้างล่าง วัสดุนะครับ วัสดุก็จะมีสำหรับทำ chip seal ก็จะมีด้วยกันนะครับ อย่างหนึ่งอย่างใดนะครับ ที่เราจะใช้ตัว แอดฟัน นะครับ ก็จะมี cut back ตัวนี้นะครับเป็นยางนะครับ เราต้องจำชื่อไว้นะครับ cut back Eon Advance AC 6070 นะวัสดุหินย่อยนะครับ ตัวนี้มีหินย่อยนะครับ แล้วก็สารผสมเพิ่ม ก็จะมีเครื่องจักรนะครับในการใช้ อันที่1นะครับ ที่1เราก็ราดแอดฟัน อันที่2คือโรยหินนะครับ อันที่3นะครับก็คือบดทับ อันที่4ก็คือปิดจราจรการจราจรนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับในการเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมนะครับ มันอาจจะทำให้ อันนี้ได้นะครับ เนื่องจาก cut back นะครับ cut back แอดฟันนะครับ ติดไฟง่าย จะต้องระมัดระวัง ไม่ให้เกิดเปลวเพลิงนะครับ โดยการ ในขณะพ่นหรือ cut back แอดฟัน ต่อไปนะครับเป็นการฉาบผิวแบบ Slurry Seal ในการฉาบผิวแบบ Slurry Seal นะครับ คือการซ่อมความเสียหายของถนนที่เกิดความเสียหายเฉพาะผิวทาง นะครับเฉพาะผิวทางคำว่าผิวทางคืออะไรครับ นะครับถนนมันจะมีผิวทางนะผิวทาง แล้วก็หินคลุก ลูกรังอะไรไล่ไปเพราะฉะนั้นชั้นผิวทางเนี่ยจะเป็นอะไรบ้างนะผิวทางเป็นคอนกรีตก็ได้นะครับเป็น asphaltic เป็น asphaltic ก็ได้นะครับเป็น single เป็น double นะครับตัวนี้เราเรียกว่าผิวทาง อันเกิดจากนะครับผิวทางตัวนี้เกิดจากเป็นรอย crack นะครับ ในแบบโครงสร้างที่ไม่เสียหายหรือทรุดตัว ที่มีการเยิ้มหรือ bleeding นะครับเดี๋ยวให้ทุกคนไปดูของอาจารย์ ใน YouTube ก่อนนะครับ ผิวทางหลุดล่อนนะครับแล้วก็นำส่วนผสมโดยนำส่วนผสม ของมวลรวมแอดฟันและก็น้ำ รวมทั้งอาจจะใช้สารผสมเพิ่มนะครับ มาฉาบปิดผิวทางเดิมที่เสียนะครับ เรามีอะไรบ้างนะครับก็คือ1ก็คือ แอดฟันบวกด้วยมวลรวมก็คือหินน่ะถูกไหมครับบวกด้วยน้ำนะครับบวกด้วยสารผสมต่างๆมาฉาบทับผิว นะครับ ชนิดของการฉาบนะครับแบ่งเป็น3ชนิดนะครับชนิดหนึ่งก็คือเป็นชนิดที่มีส่วนผสมละเอียดมาก สามารถแทรกซึมในรอยแตกได้ดีนะครับมีความยืดหยุ่น เหมาะที่จะใช้ งานยารอยแตก ชนิด2นะครับเป็นชนิดที่ส่วนละเอียดปานกลาง ที่ยังคงซึมลงไปในรอยแตกได้เหมาะจะใช้สำหรับ ฉาบผิวที่ขรุขระปานกลางให้เรียบและยารอยแตกชนิด3นะครับ ชนิดค่อนข้างหยาบนะครับสามารถ อุดรอยที่ผิวหินหลุดได้ดีนะครับปรับระดับผิวเดิมได้เล็กน้อยเหมาะสำหรับใช้งาน ฉาบผิวที่มีความขรุขระ ฉาบเป็นครั้งแรกหรือชั้นที่2นะครับ <coughs> ก็วัสดุที่ใช้นะครับก็จะมีตัว CSS1 นะครับ CSS2 นะครับวัสดุส้มน้ำมวลรวม ไปดูนะครับเตรียวผิวทางนะครับ จากนั้นก็ ทำการฉาบผิวด้วย slurry นะครับฉาบผิวตัวนี้ไม่ต้องบดทับนะครับก็คือถือว่าสำเร็จเลย เพราะว่าไอ้3ที่ผ่านมาก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นความเสียหายที่ยังไม่มาก ต่อไปนะครับวิธีการ ไอ้พวกนี้เมื่อไอ้ที่ผ่านมาคือราดใช่ไหมฮะแต่ตอนหลังจากนี้ก็จะเริ่มปะนะครับปะซ่อมผิว เราภาษาอังกฤษเราเรียกว่า skin patching การปะซ่อมผิวทางนะครับ skin patching คือการซ่อมความเสียหายของถนนที่เกิดความเสียหายเฉพาะชั้นผิวทางเหมือนกันนะครับ โดยผิวทางที่เสียหายเนี่ย นำส่วนผสมใหม่มาปรับให้เรียบ ลักษณะความเสียหายเช่นรอยแตกนะครับผิวหลุดล่อน เป็นบ่อหลุมนะครับหรือผิว ทางที่เกิดการเคลื่อนตัวนะครับ slippage crack เดี๋ยวไปดู YouTube นะครับ YouTube ของ อาจารย์พานิชนะครับ หรือลุงพานิชนะครับไปดูนะครับท่านอธิบายไว้ดีมากนะครับ ป้องกันเหมือนเดิมนะครับป้องกันไม่ให้น้ำซึมนะครับแล้วก็เป็นการซ่อมแบบชั่วคราว ทีนี้นะวัสดุนะครับในการซ่อมนะครับจะมี tack coat prime coat ตัวนี้เป็นยางนะครับยาง แล้วก็วัสดุ พอวัสดุก็คือจะมี premix ก็จะมี hot mix premix ผสมเย็นนะครับเราเรียก cold mix แล้วก็ premix ผสมเย็น ที่ได้จากการผสมระหว่างวัสดุมวลรวมกับ Cutback Asphalt ทีนี้มาดูนะครับที่ดูก็เริ่มจากนะครับ ตัวนี้ในเรื่องของการปะซ่อมผิวนะครับก็มีการ กำหนดจุดนะครับ ตัดขอบนะครับตัดขอบไปเรียบร้อยนะครับตัดขอบ ทีนี้ก็จะใช้วิธีการ tack coat กรณีตรงนี้นะครับในการที่เราจะเลือกระหว่าง tack coat กับ prime coat กรณีที่เราจะลาดยาง นะครับถ้าเกิดว่าตัวนี้เป็นลาดยางเก่าอยู่แล้วนะครับเราใช้วิธี tack coat tack coat ก็เป็นยางสลับ ใช้สลับลาดยางเก่าแต่ถ้าเกิดพื้นนะครับเปิดมาเป็นหินคลุกนะครับเราสามารถลงเป็น prime coat นะครับ prime coat อันนี้คือจุดที่มันแตกต่างระหว่าง tack coat กับ prime coat ต่อไปนะครับก็คือปู premix นะครับพอเราลง tack coat หรือ prime coat แล้วนะครับ ก็จะมี2แบบด้วยกันนะครับมีแบบชนิดร้อนนะครับก็บดทับด้วยล้อเหล็กสั่นสะเทือนและก็ชั้นสุดท้ายนะครับ บดด้วยไม่มีความเขาเรียกว่าไม่สั่นนะครับ อาจจะบดด้วย pneumatic นะครับรถบดล้อยางนะครับในชั้นสุดท้าย ตัวชนิดเย็นนะครับตัวชนิดเย็นมันจะต่างชิ้นแรกก็คือมันจะต้องมีการใช้ หินฝุ่นโรยนะครับ เนื่องจาก cut back นะครับ ตัวชนิดเย็นเนี่ย นะครับ ตัวชนิดเย็นเนี่ยมันจะมี ชนิดเย็นนะครับ มันจะมีตัว cut back ที่ติดไฟง่ายนะครับ ที่ติดไฟง่าย ก็จะต้องมีการโรยฝุ่นนะครับ หินฝุ่น ในส่วนตัวอื่นๆนะครับ สังเกตดูนะครับ ก็จะใช้วัสดุเช่นเดียวกันนะครับ ไอตัวนี้เป็นแบบ ปะซ่อมผิวทาง ตัวนี้เป็นแบบขุดซ่อมผิวทางที่มันลึกขึ้นนะครับ วัสดุก็จะใช้เหมือนกัน แต่ว่าใหญ่ขึ้นทำใหญ่ขึ้น สำหรับการซ่อมแบบนี้นะครับ จะใช้สำหรับการซ่อมรอยแตกหนังจระเข้อย่าลืมนะครับ ไปดู YouTube ของอาจารย์พาณิชย์นะครับ ว่ารอยแตกหนังจระเข้มาทำได้ไงนะครับ ลักษณะบนต่อผิวหลุดล่อนนะครับ จะใช้การซ่อมแบบ deep patching deep patching ก็อย่างนี้นะครับ ก็คือเราก็กำหนด ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการขุดหรือชั้นนะครับ ก็เหมือนเรา ทำวัสดุใหม่นะครับนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราอาจจะต้องคือวัสดุเดิมนะครับ เราก็ดูว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดไปลึกนะครับ มันก็จะมีแบบนี้นะครับ ผิวทาง หินคลุก หินคลุก ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นจะต้องเปิดมากกว่านี้นะครับ เราก็จะเปิดไปชั้นลูกรังนะครับ เพราะฉะนั้นในการซ่อมนะครับ เราก็ไล่ซ่อมมานะครับ ว่าเราเปิดไปถึงไหน แต่อันนี้นะครับ เปิดแค่ชั้นหินคลุก หินคลุกนะครับ เราก็ต้องมีการบดอัดหินคลุก หินคลุกเนี่ยเป็นลักษณะของเกรนนะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้บดอัด ลด หินคลุกก็คือหินผสมฝุ่นนะครับ ก็ใช้บดแบบ ล้อเหล็กสั่นสะเทือน พอบดหินคลุกได้ตามสเปคแล้วนะครับ ก็ลาดยางนะครับ พอหินคลุกเนี่ยเราลาก ในชั้นหินคลุกใช่ไหมฮะตัวนี้หินคลุกเราก็จะลาด prime coat โอเคไหมฮะลาด prime coat ก็ปูวัสดุ premix นะ premix เราบอกไปแล้วนะ premix แล้วก็ทำการบดทับ ก็ทำการเสร็จ วิธีการเสริมผิว Asphalt Overlay นะครับ Asphalt Overlay Asphalt Overlay ก็คือการซ่อมถนนนะครับ โดยการเสริมวัสดุ ผิวทางแบบ Asphalt บนผิวเดิมนะครับบนผิวเดิม เพื่อแก้ความเสียหายและเสริมความแข็งแรงให้แก่โครงสร้างถนน วัสดุที่ใช้ก็จะเหมือนกันนะครับ เลือกระหว่าง tack coat กับ prime coat ก็มีวัสดุที่จะเปาะ ซ่อม 3 แบบนะครับ premix 3 รูปแบบด้วยกัน ก็มาดูนะครับวิธีการนะครับก็ ถ้าเกิดเป็นผิวถนนเดิมนะครับเราก็จะใช้ tack coat พ่นไปก่อนนะครับ tack coat ที่เป็นยางนะครับยาง จากนั้นนะครับจากนั้นก็ tack coat เสร็จก็ ทำการปูด้วย premix นะ premix กรณีเป็น cold mix นะ cold mix เราก็ต้องพ่นทราย นะครับพ่นหินฝุ่นอีกทีนะครับกรณี ปูด้วย cold mix นะอาจจะราดแอดฟันเพื่ออุดช่องว่างแล้วก็สาดหินฝุ่นนะครับก่อนการเปิดจราจร ทีนี้มาดูวิธีการซ่อมถนนคอนกรีตบ้างนะครับก็จะมี7วิธีด้วยกันนะครับ วิธีที่1นะครับก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนวัสดุยารอยเทคอนกรีตนะครับวิธีอุดรอยซ่อมแตกนะครับวิธีขูด แต่งหน้าผิวคอนกรีตนะครับวิธีซ่อมแซมระบบถ่ายเทน้ำหนักวิธีซ่อมแซมบางส่วนของความหนานะครับวิธีซ่อม โพรงใต้พื้นคอนกรีตนะครับวิธีการซ่อมแซมตลอดความหนา ไปดูนะครับว่า รายละเอียดมีอะไรบ้าง วิธีการเปลี่ยนวัสดุ ยารอยต่อนะครับชนิดเทร้อน นะครับตัวนี้เทร้อน การเปลี่ยนวัสดุก็คือหมายถึงการขุดเอาวัสดุยารอยต่อ ก็คือไอ้ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็คือไอ้ตัวพวกจอยต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น expansion joint construction joint อย่างยิ่งถ้าเป็น expand เนี่ยนะครับมันจะมีวัสดุเนี่ยที่ยาวไว้นะครับก็จะเป็นพวก บิทูเมนก็คือเอาพวกนี้ออกแล้วก็ทำใหม่นะครับนะ โดยก็จะมีนะครับในข้อแนะนำนะว่าแต่ละอันนะครับทำยังไงนะครับ ถ้าเป็น Advance นะครับก็ใช้1ต่อ1นะครับซิลิโคน2ต่อ1นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยนวัสดุยารอยแล้วก็ ยารอยแล้วก็ทำใหม่แล้วก็เทใหม่นั่นเอง ต่อไปนะครับเป็นวิธีการ อุดซ่อมรอยแตกนะครับ crack sealing นะครับวิธีการนะครับก็ มาดูวัสดุนะครับที่เราจะอุดก็จะมีในเรื่องของวัสดุทารอยแตก ก็จะมีมก.อยู่นะครับ วัสดุ ยารอยแตกชนิดร้อนนะก็จะมีมก. 749 วัสดุยาง AC นะครับก็เลือกดังต่อไปนี้ ก็คือมันมีรอยแตกนะครับเราก็เอาพวกนี้นะไปหยอดนะไปหยอด ต่อไปนะครับ วิธีการขูดผิวหน้าคอนกรีตนะครับหมายถึง วิธีการขูดแต่งผิวหน้า หมายถึงการปรับปรุงผิวหน้าคอนกรีตเดิมให้สามารถใช้งานดีนะครับโดยการ ขูดผิวหน้าของคอนกรีตออกให้เป็น ร่องขนาดกับ เป็นร่องขนานกับทิศทางการจราจร นะครับ ที่มีความลึกและระยะห่างของร่องสม่ำเสมอสามารถใช้แก้ปัญหาของคอนกรีตที่ ก่อสร้างผิวหน้าได้ไม่ดี หรือปรับปรุงผิวหน้าของถนนคอนกรีตและแก้ไขผิวหน้าถนนคอนกรีตที่เกิดปัญหาสะดุดบริเวณรอยต่อหลังจากเกิดการใช้งานแล้วนะครับก็ลักษณะจะใช้เครื่องจักรแบบนี้นะครับขูดไป ต่อไปนะวิธีการ 3.4 นะครับก็คือวิธีการซ่อมการถ่ายน้ำหนักนะครับ ก็คือพวกเดือยต่างๆนะพวกเดือยต่างๆนะครับก็จะมีวิธีการซ่อม นะครับหมายถึงการเปลี่ยนเดือยนะครับเดือยคือเหล็กพวก dowel นะครับเหล็ก dowel เหล็กเดือยนะครับเหล็ก dowel นะครับก็วิธีการนะครับก็เปิดแบบนี้นะก็ ตั้งแบบแล้วก็ใส่เหล็กนะครับแล้วก็เทคอนกรีตใหม่นะครับ ก็จะมีตำแหน่งนะครับในการวางนะครับว่าเราจะซ่อมจุดไหน แล้วก็ วิธีการซ่อมแซมบางส่วนของความหนานะครับ ก็แบบนี้นะครับก็คือวิธีการอาจจะแบบว่าเป็นบางส่วนนะครับตัดเป็นบางส่วนนะครับแล้วก็ซ่อมเป็นบางส่วน วิธีการซ่อมนะครับก็หมายถึงการซ่อมแซมความเสียหายของคอนกรีตเนื่องจากการเกิดการแตกกระเทาะของเนื้อคอนกรีตโดยจะซ่อม คอนกรีตที่เสียหายลึก เกิน1 ใน 3ของความหนาของแผ่นคอนกรีต การแตกกระเทาะอาจ เป็นบริเวณ ต่อความยาวและตามขวาง หรือบริเวณกลางแผ่นคอนกรีตซึ่งจะมีวิธีการซ่อมที่แตกต่างกัน แบบนี้นะครับก็จะมีการ ติดตั้งเพื่อรอยต่อของผิวคอนกรีต วิธีที่ 6 นะครับก็คือวิธีการอุดโพรงใต้แผ่นคอนกรีตหมายถึงว่า นะครับ ใต้แผ่นคอนกรีตเนี่ยก็จะมีโพรงนะครับน้ำอาจจะเข้าไปได้นะครับวิธีการนะครับโดยวิธีการฉีด นะฉีดแบบนี้เข้าไปนะครับก็จะมีสารวัสดุประเภท slurry cement mortar นะครับก็เหมือนการเกลานะครับสมมติว่าอันนี้ใต้นะมีโพรงอยู่ นะครับเราก็เจาะแล้วก็ฉีดพวก slurry cement mortar นะครับพวกน้ำปูนเข้าไปก็จะมีเครื่องฉีดนะครับ 3.7 นะครับก็ วิธีการซ่อมแซมนะครับช่วงความหนานะครับ full deep repair ไปดูรูปดีกว่านะครับก็จะเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือ พังตรงไหนตัดตรงนั้นเห็นไหมฮะ นะพังตรงนี้ก็ตัดมาเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะครับตัดปุ๊บนะฮะพอตัดปุ๊บนะฮะเราก็ นึกถึงโครงสร้างคอนกรีตนะครับก็จะมีคอนกรีตแล้วก็จะมีทราย นะครับพอเราตัดถึงชั้นทรายนะครับถึงชั้นทรายก่อนจะถึงหินคลุกเนี่ย ถ้าเราลึกถึงหินคลุกนะครับเราก็ต้องทำการบดขึ้นมาใหม่นะครับเราก็อาจจะต้องดูแบบเดิมบ้างนะครับเพราะชั้นทรายมัน5เซนนะครับที่เหลือจะเป็นหินคลุกอาจจะ20เซนถ้าเกิดว่าเราเปิดมาถึงชั้นหินคลุกเราก็ต้องบดอัดหินคลุกขึ้นมาก่อนแล้วก็บดอัดทรายนะครับถึงจะวางตัวคอนกรีตได้ตัวคอนกรีตเนี่ยน้ำหนักของตัวน้ำหนักของถนนคอนกรีตเนี่ยจะต้องวางอยู่บน ฐานรากนะครับที่มีความมั่นคงแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะเราก็จะต้องบดอัดชั้นพื้นโครงสร้างทางให้เรียบร้อยก่อนจากนั้นก็เมื่อชั้นโครงสร้างทางเรียบร้อยแล้วครับเราก็มาทำเดือยนะครับเดือยระหว่าง คอนกรีตเก่ากับคอนกรีตใหม่แบบนี้นะครับแล้วก็จะเทคอนกรีตเข้าไป โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็เติวในเรื่องของการซ่อมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใน EP ถัดไปนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ